รู้ไหมครับว่า แค่ตั้งครรภ์ก็ทำให้ดวงตาของแม่เปลี่ยนสีได้จริง ๆ ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมครับ แต่มีงานวิจัยรองรับแล้วว่า ดวงตาของแม่ท้องบางคนจะมีสีเปลี่ยนไปจากเดิมแบบเห็นได้ชัด สาเหตุคือฮอร์โมนเอสโตรเจนที่พุ่งสูงขึ้นถึง 1,000 เท่า ระหว่างตั้งครรภ์ซึ่งจะไปกระตุ้นเซลล์เมลาโนไซต์ในม่านตาให้ผลิตเมลานินมากขึ้นครับ ผลคือดวงตาสีน้ำตาลอ่อนอาจเข้มขึ้น หรือดวงตาสีเขียวอ่อนอาจมีจุดน้ำตาลแทรกขึ้นมา การศึกษาจากสถาบันจักษุวิทยาแห่งชาติ พบว่า 15-20%ของแม่ท้องมีการเปลี่ยนแปลงสีดวงตาในระดับที่สังเกตได้ โดยมากเริ่มเปลี่ยนในช่วงไตรมาสที่ 2 และบางคนเปลี่ยนแบบถาวรหลังคลอดเลยครับ ไม่ใช่แค่ดวงตาเท่านั้นนะครับ ฮอร์โมนนี้ยังทำให้เกิดเส้นคล้ำบนใบหน้า หัวนม และหน้าท้อง ซึ่งเรียกว่าการเกิดเม็ดสี แม่บางคนอาจเห็นวงแหวนเข้มหรือจุดเล็กๆ ในดวงตา ซึ่งล้วนเป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติที่น่าทึ่ง ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ นับเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์อัศจรรย์ที่บอกเราว่า ร่างกายแม่ท้องนั้นเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหน เพื่อดูแลชีวิตเล็กๆ ข้างใน จากคุณพ่อลูกหนึ่งที่กำลังหัดเลี้ยงลูก ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจคุณพ่อด้วยนะครับ